มาดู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  มาดู การล้างพระ
นั่ง
ใช้น้ำมะนาวนะครับ น้ำมะนาวล้างพระนะครับ นี่ครับ จำเป็นต้องล้างออกนะครับเพราะว่า เอาพระเก็บไว้ในตู้ อย่างดีนะ ตู้อย่างดี ที่แท้ตู้มันมีช่องนะหนูเข้าไปนะ หนูเข้าไป ทั้งเยี่ยวทั้งขี้ใส่นะ เห็นไหมครับ
ต่างขาวเลย
นี่สะอาดแล้วนี่สะอาดแล้วแช่ในน้ำมะนาวนะครับ จำเป็นต้องล้างออกนะครับเพราะว่า มันขึ้นสนิมเห็นไหมครับ นะ พระขึ้นสนิมเพราะว่าหนูเข้าไป เยี่ยวใส่นะ จำเป็นต้องล้างออกนะครับไม่ล้างออกไม่ได้ครับ นี่ครับ นะ มันเกิดสนิมนะครับเพราะว่าหนูเข้าไปเยี่ยวใส่นะทั้งเยี่ยวทั้งขี้ใส่เลย เก็บไว้ในตู้อย่างดี นะครับ ที่ไหนได้ตู้นะมันมีช่องนะ หนูก็เข้าไปได้นะเสีย นะ เพิ่งมาดูตอนนี้มัน เลอะไปใหญ่แล้วนะครับมันเลอะแล้วนะ ต้องทำการล้างนะครับนี่ แช่ในน้ำมะนาวนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมมันเลอะเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ครับมันเลอะนะครับ เยี่ยวหนูเยี่ยวใส่เลอะเลยนะเกิดสนิมขึ้นเลย นะจำเป็นต้องล้างออกนะครับ ต้องแช่ในน้ำมะนาวนะครับ นี่ครับ เนี่ย นี่เห็นไหมครับเลอะใหญ่เลย นะ เลอะใหญ่เลย โดนเยี่ยวหนูเข้าไปนะ เพิ่งมาดูนะครับเพิ่งมาเปิดตู้ดู นะ เลอะใหญ่เลย จำเป็นต้องล้างออกนะครับ ต้องแช่น้ำแช่ในน้ำมะนาว สักระยะหนึ่งนะครับ ประมาณสัก5 นาที 10 นาทีนะครับ แล้วก็เอากระดาษทิชชู่มาเช็ดออกนะครับ หลายองค์นะครับเนี่ย นะ หลายองค์ที่โดนเยี่ยวหนูเข้าไป นะ จำเป็นต้องล้างออก ปกตินี่เขาไม่ให้ล้างนะครับพระ ถ้าพระเก่า เขาไม่ให้ล้างนะครับ นะ ถ้าล้างพระเนี่ย ราคาจะตกทันทีนะครับ เซียนเขาว่าอย่างนั้นนะ ถ้าล้างพระเนี่ย ราคาพระจะตกทันทีนะครับ หลังจากที่ ราคาสูงๆนะ สมมุติว่าราคาหลักพันเนี่ย ถ้าเอามาล้างปุ๊บ ราคาก็จะตกลงมาหลักร้อยเลยนะครับ เขาห้ามนะครับเซียนเขาห้ามล้างพระนะ แต่นี่จำเป็นจริงๆต้องล้างออกนะครับ นะ ต้องล้างออกเพราะว่า โดนเยี่ยวหนูเข้าไปเลอะใหญ่เลยนะ นี่เห็นไหมครับเริ่มออกแล้วนะเนี่ย เริ่มออกแล้วนะ หลังจากที่แช่มา สักระยะหนึ่งนะแช่ไว้อย่างนี้สักประมาณสัก5 นาที10 นาทีนะครับ ประมาณสัก10 นาที แล้วก็เอากระดาษทิชชู่มาเช็ดออกนะครับ นะกระดาษทิชชู่เช็ดออก แล้วก็เอาไปล้างน้ำธรรมดา แล้วถึงจะเก็บเอาไว้ได้นะครับ นะ เห็นไหมครับเนี่ย กล้องอย่าขยับเข้ามา เห็นไหมเนี่ยมันเริ่มออกแล้วเห็นไหมครับ เริ่มออกแล้วเนี่ยใช้กระดาษทิชชู่เช็ดออกนะ มันติดแรง องค์นี้ติดถนัดเลยเห็นไหม เริ่มออกแล้ว นะเห็นไหมเริ่มออกแล้ว ด้านหลังไม่เป็นไรแต่ด้านหน้านี่โดนเต็มๆเลยเห็นไหมครับ เอาแช่ไว้อีกตรงนี้ นะ ตอนนี้ดูองค์นี้ ดูองค์นี้ ดูองค์นี้ดูองค์นี้นะ ลมน้ำตาลก็จะออกไปด้วยนะครับนะเห็นไหมครับ เช็ดพระนะล้างพระนะเห็นไหมลมน้ำตาลจะออกไปด้วยเห็นไหม ตอนนี้ สนิมออกแล้วนะครับสนิมออกแล้ว ใช้ได้แล้วองค์นี้ใช้ได้แล้ว เอาไป ล้างน้ำธรรมดาแล้วก็เช็ดให้แห้งก็เก็บไว้ได้เลยนะ องค์นี้ก็ได้แล้วออกแล้วอกปกติแล้วเห็นไหมครับ ดูองค์นี้ครับ องค์นี้ก็ได้แล้วนะออกแล้วนะเห็นไหม ชัดไหม นะออกแล้วนะ ได้แล้ว นะ นี่ นะ องค์นี้ได้แล้วได้แล้วองค์นี้ได้แล้วพระสังกัจจาย นะ นะ เนี่ยได้แล้วองค์นี้ได้แล้วนะ องค์นี้ก็ได้แล้ว นะ ออกแล้วนะ ตรงนี้ พระพุทธชินราชนะ เห็นไหม เหลืออยู่นิดหน่อยนะ แช่ไว้อีก นะ ตรงนี้เห็นไหม ได้แล้วแต่ว่าลมน้ำตาลออกไปด้วยเห็นไหม นะเห็นไหม ลมน้ำตาลออกไปด้วยเลยเนี่ย มันเสียตรงนี้แหละล้างพระนะ ลมน้ำตาล นั่นออกไปด้วยเห็นไหม เนี่ยมันเสียหายตรงนี้แหละ การล้างพระนะ เหลืออีก3 องค์แล้วพอก่อนพอแค่นี้ก่อน หยุดแค่นี้
รถดังคือบ่แดง
จบแล้วจบแล้ว จบแล้ว
กดถืออยู่เลยว่าเศร้า บ่เศร้า บ่เศร้าแดงบ่เศร้า